วันนี้ต้อง ขอแสดงความเสียใจไปยังนักสู้ของพี่น้องประชาชนท่านหนึ่ง นะครับ ร่วมต่อสู้กันมานาน ทั้งในนาม คนยากคนจนคนด้อยโอกาส คนถูกกระทำเกษตรกรรายย่อย จากภาคอีสานเดินเท้าเข้ามาที่กรุงเทพ ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกการเมืองภาคประชาชนที่ให้ พี่น้องคนยากคนจนได้มีพื้นที่ในการต่อสู้เรียกร้องเพื่อความเป็นธรรมในสิ่งที่ รัฐไปสร้างนโยบายให้กับเขาแล้วนโยบายนั้นไปกระทบสิทธิ์เขา ดังนั้นนี่ วันนี้พี่ท่านหนึ่ง นะครับ ภาษาชาวบ้านสมัยการเคลื่อนไหวนี่เขาเรียกผู้นำชาวบ้านว่าหัวหน้าโยคือหัวหน้าบำรุงคะโยธา แกนนำชาวบ้าน เป็นชาวบ้านแท้ๆอยู่ในพื้นที่เป็นลูกชาวนา พาพี่น้องชาวบ้านชาวนาเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ สมัชชาเกษตรกรรายย่อย เดินเท้าจาก โคราชมาที่กรุงเทพ ในนามสมัชชาคนจนก็พาพี่น้องมาเคลื่อนไหวเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนยากคนจนผู้ถูกกระทำ เป็นนักสู้ในนามพันธมิตรก็มาขึ้นเวทีร่วมกับพวกเราคนยากคนจน เคยเป็นนายกเทศบาล นายกอบต.ที่ถูกข้าราชการปฏิเสธ เพราะแกเป็นนายกอบต.พี่โยนี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนชาวนาไทยคนแรก ที่ได้ไปศึกษาดูงานการทำนาที่ ญี่ปุ่น ที่ประเทศญี่ปุ่นจำนวน6 เดือน เป็นชาวนาแลกเปลี่ยน เป็นชาวนาไทยคนแรกเป็นชาวนาแลกเปลี่ยนก็ส่งไปศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรที่ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็กลับมาศึกษาเรียนรู้เกษตรที่เมืองไทย6 เดือนเช่นเดียวกัน พี่โยกลับมา ทำงานเคลื่อนไหวกับพี่น้องชาวไร่ชาวนา มีครั้งหนึ่งนี่ พี่โยนี่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ ครั้งหนึ่งผมไปเคลื่อนไหวสมัยเป็นนักศึกษา ไปเคลื่อนไหวร่วมกับชาวบ้าน ถูกประกาศพื้นที่เกษตรทับ พื้นที่อุทยานทับพื้นที่ทำกินของชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกว่าเขายินดีย้ายออก คือชาวบ้านนี่ทำไร่ทำนาอยู่ติดเขตเขาแล้วเขาปลูกป่า มันเป็นแนวกันชนสมัยก่อนเราเรียกร้องว่าต้องมีแนวกันชนเพราะที่ผ่านมานายทุนไปตัดป่า แล้วอ้างชาวบ้านพอชาวบ้านเขาลุกขึ้นมาปกป้องป่าถิ่นฐานกำเนิดของเขา กลายเป็นว่าชาวบ้านปลูกป่าอุทยานประกาศพื้นที่ทับที่ทำกินชาวบ้านก็ต้องย้ายชาวบ้านออกชาวบ้านเขาบอกยินดีออก เพียงแต่ว่าก็ต้องหาที่จัดสรรให้เขาใหม่ ก็ที่เขาเดิมอยู่ตรงนี้เมื่ออุดมสมบูรณ์ กลัวชาวบ้านจะไป ล่าสัตว์ไปล่าของป่าเขาก็ออกมา แต่รัฐไปจัดให้ที่เอกชนให้ชาวบ้านที่เขายอมสละที่ดินของตัวเองเดิมเนี่ยไปอยู่ในที่ดินเอกชนไปอยู่ในที่ดินเอกชนที่รัฐจัดให้โดยไม่บอกชาวบ้านกลายเป็นว่าเอกชนก็ฟ้องชาวบ้าน ชาวบ้านติดคุก รัฐไม่รับผิดชอบ ผมเคยไปร่วมกับชาวบ้านต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมของตัวเองเขาไม่ได้หนีออกไปยึดของที่เอกชนกลายเป็นว่า เอกชนฟ้องไปร่วมที่มุกดาหารอำเภอภูศรีฐาน ไปถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ล้อมอยู่ เกือบ2 อาทิตย์กลางป่า พี่โยในฐานะผู้นำชาวบ้านแถบนั้นก็ไปเจรจากับหัวหน้าอุทยานซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเรียนโรงเรียนเดียวกันมาก็ทำความเข้าใจกับชาวบ้านวันนี้พี่โยเดินทางไกล นะครับขอใช้เวทีนี้ในการ สดุดีวีรกรรมที่ พี่โยบำรุงคะโยธาอดีตนายกอบต.ที่พาชาวบ้านปลูกผักมากกว่าทำถนน พาชาวบ้านปลูกผักพาเจ้าหน้าที่อบต.ปลูกผักทำไร่เกษตร ปลัดก็ไม่ชอบข้าราชการก็ไม่ชอบหัวคะแนนพ่อไม่ชอบเพราะเขาจะปลูกคอนกรีตเขาจะทำถนน มันมีเงินทอนถ้าทำถนนแต่นี่พาชาวบ้านเขาปลูกผักกันทั่วอบต.ดังนั้นนี่เป็นถือว่าเป็นอบต.รุ่นแรกและเป็นอบต.ตัวอย่างที่พาให้ชาวบ้านได้ทำวิถีเกษตรและเป็นผู้นำชาวนาเป็นผู้นำผู้คนยากคนจนพื้นที่ทำเนียบ ที่ผมบุกเบิกมาได้ทุกวันนี้ว่าเพราะพี่โยพามาชุมนุมทั้งนั้นเลย ดังนั้นขอใช้เวทีนี้ลำลึกถึงและสดุดีวีรกรรมเพื่อคนยากคนจนของ บำรุงคะโยธา จากไปในวัย 73 ปี นะครับก็กล่าวถึง เป็นที่รู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็นพี่สุริยะใสหรืออะไรก็ต่างต่อสู้กับพี่โยบำรุงคะโยธามาตลอด